ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไมค์นะครับของอะไร BY-M1 นะครับผมตัวนี้ก็ไปดูมาจาก YouTube นะครับแล้วก็เลยสั่งมาจาก Lazada เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน นี่ ตัวนี้ที่ซื้อมานี้ก็กะว่าจะทำเป็นพวก ASMR นะครับ แล้วก็เวลาอัดเสียงก็จะได้เสียงแบบ ชัดนะครับนี่ นะครับ Boya ครับ BY-M1 เนี่ยอันนี้ครับ กล่องกันมาสดๆนี่ เฮ้ยราคามันกี่บาทนะที่กูบอกอะ200เท่าไหร่นะ
95
อ๋อราคาก็จะอยู่ที่295นะครับใช่ป่ะ จริงมันจะไม่ถึงแต่ว่าบวกค่าส่งอีก20 บาทนะครับนี่เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน นี่เป็นการรีวิวแบบบ้านๆเลยนะ <laughs> การรีวิวแบบบ้านๆนอกบ้านเลยเพราะช่วงนี้ร้อนมากนี่ในกล่องนะครับก็จะมี นี่ครับคู่มือ แล้วก็ พวกประกันนะครับนี่คู่มือ ทิ้งไปฮะเราเก่งแล้ว ทิ้งไปนี่ถึงตัวนี้ครับ โอ้กล่องหรูมากเลยอ่ะ นี่ โอ้ลม นี่ที่มันมีมาให้โอ้โห นี่ครับ ตัวไม้ ซองกันชื้นครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้กันนะครับ ในนี้อันนี้ก็จะเป็น ตัวหัวแจ็คที่ไว้เสียบกับอะไรนะพวกไมค์อ่ะ พวกแบบลำโพง อันนี้ ก็เอาไว้เสียบตรงหัวไมค์นะครับ ช่วยให้แบบว่าป้องกันพวก ลมแล้วก็ กันฝุ่นนะครับ นี่เราแถมถ่านมาให้ด้วย นี่ครับ ถ่านก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก้อนกลมๆ อันนี้เดี๋ยวจะลองใช้แบบ ด้นสดเลยนะฮะเพราะว่าไม่เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองมาทดลองประสิทธิภาพของมันนะฮะ ที่เราอัดกันอยู่นี่คือแบบใช้ตอนนี้เนี่ยฮะตอนที่เราอัดกันอยู่นี่คือเราใช้เสียงลำโพงจากโทรศัพท์นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะโอเคไหมเดี๋ยว เคยดูมาฮะนี่เขาให้หมุน หมุน ใส่ถ่าน เราก็จะ ชุบ ถูกไปเนี่ย นี่ฮะเราหันด้านบวกนะครับนี่เข้าไปหันด้านบวก โอเค พอใส่ถ่านเรียบร้อย ปิดนะครับ นี่แล้วก็นี่ตรงปุ่มนี้นะฮะนี่มันจะมีบอกเราว่า ถ้าไป ของกล้องให้ดันขึ้นนะครับ ถ้าออฟก็คือสำหรับโทรศัพท์ตอนนี้เรากดออฟนะครับสำหรับโทรศัพท์ โอเค โยก แล้วก็ ตรงไม้นี้ผมก็จะ ใส่ ไอเนี่ยฟองน้ำเข้าไป นี่ สดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ เก็บไว้ก่อน สายเขาให้มายาวมากเลยนะ สายมันยาวมากมากมากเลยนะฮะ นี่ โอเคผมจะเก็บสายไว้ก่อนนะครับ โอ้โหยาวมาก แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับนี่แล้วก็จะมีตัวหนีบมานะครับตัวนี้ ไว้ โอเค นี่เราก็ได้ละเราก็จะหนีบตรงนี้ ก็ ตรงนี้เราก็จะเสียบกับโทรศัพท์นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง ครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันนะครับ และ นี่ก็คือเสียงทั่วไปนะครับ ที่เราใช้เสียงจากโทรศัพท์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเสียง จาก ตัว Boya นี้นะครับ สวัสดีครับ และนี่ก็คือเสียงที่มาจากไมค์ Boya ตัวนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับ เสียง ชัดเจนไหมครับ ดังกว่าเสียงธรรมดาไหมครับ โอเค ก็ ครับผม ไม่รู้ว่าเป็นไงฮะ เดี๋ยวจะลอง ไมค์ตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานง่ายนะครับ แต่ว่าสายนี่ยาวมากๆเลยฮะ นี่ก็พับเก็บให้มัน เป็นระเบียบนะครับ ให้มันใช้เฉพาะเท่าที่เราใช้นะครับ เราก็สามารถใช้หนีบได้ โอเค ครับผม นี่ ต่อไปเสียงจะได้ชัดขึ้น โอเค ครับผมสำหรับการรีวิวนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้นะครับ กับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับผม สวัสดีครับ